ญี่ปุ่นของฟินแลนด์ของต่างประเทศมาช่วยเยอะ ก็เลยทำให้แบบพอเห็นนิทานญี่ปุ่นถึงแม้ว่าพอมาแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยก็เลยเริ่มซื้อก็เจอครั้งแรกก็ซื้อเล่มแรกนี่น่าจะเป็นทัศนศึกษาในวันฝนตก
อืม
ก็จะเป็นรูปกลุ่มเด็กนักศึกษา
แล้วยอดฮิต เล่มนี้
แล้วก็ผมว่าอันนี้มันคือสอนเรื่องเกี่ยวกับ logic นะครับ เพราะว่าจะมีสีสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในแต่ละรูปภาพ ใช่ไหมครับ
ให้เห็นความต่างระหว่างเดินทาง
ให้ความต่างและจบแล้วก็จะกลายมาเป็นสีรุ้ง
สีรุ้ง
เด็กเขาก็จะคอย anticipate หรือคอยคาดเดาว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรต่อไปอะไรต่อไป เป็นฟาร์มวัวแล้วเดี๋ยวจะเป็นอะไรต่อไป
อืม
แล้วจบด้วยเรื่องนี้ ส่วนเรื่องต่างๆที่จะตามมาก็คล้ายๆกันเป็นเรื่องท่องเที่ยวอยู่กับครอบครัว แต่มันจะ มีความคาดเดาได้มี logical
อืมมี step
ในการเล่าเรื่องตลอดเวลา
อืม
แล้วพอเวลาเดินทางจริง เวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือไปต่างจังหวัด เวลาขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่อะไรพวกเนี้ยผมก็จะเอาไปด้วย อย่างเล่มนี้นี่พออ่านเสร็จปุ๊บแล้วไปเล่นหิมะครั้งแรก ไปนิเซโกะครั้งแรก ผมก็จะเอาเล่มนี้ไปด้วย
อืม
ก็จะให้เขาอ่าน แล้วเขาก็จะแบบดูใบไม้เปลี่ยนสี Autumn Foliage ที่นู่นเขาก็จะ
อืม
ดูจากหนังสือแล้วเขาก็จะมองไปข้างนอกรถบัสแล้วก็จะมองกลับมาอีกทีแล้วก็จะมองรถบัสไปอีกทีนึง
อืมแสดงว่าเขาสังเกตอยู่เขาสามารถเชื่อมโยงระหว่างหนังสือนิทานกับ
อืม อืม
โลกจริงของเขาได้
อืม แล้วก็เลยจะทำให้ง่ายแบบเวลาอ่ะพี่พิมพ์ลงไปเดินป่ากันอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันก็เหมือนในหนังสือเล่มนี้
อืม อืม
บอกอ่ะถ่ายรูปหน่อยรูปมันจะได้เหมือนเขาก็บอกอาจจะเอาแบบอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ทำให้กลายเป็นคน
อืมสร้างความคุ้นเคยอืม
ที่สามารถ หาตรรกะในเล่มนี้ด้วยตัวของเขาเองหลังจากที่เขาอ่านจบ
อืม
เริ่มเข้าใจเขาว่า analytical thinking ว่าแบบมันมี progression ของมันจากสีนี้ไปเป็นสีนี้แล้วก็ตามมาด้วยสีนี้ใช่ไหม
อืม
เริ่มสังเกตรายละเอียดในภาพวาดต่างๆ ว่าคุณชาวนาอยู่ไหน คุณวัวอยู่ไหนรถคันนี้ ไดฮัตสุเนี่ยมันจะต้องมาต่อในอุโมงค์ในหน้าถัดไปแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะเอา
อืม
relate จากในหนังสือเนี่ยออกไปสู่กับความเป็นจริงได้
อืม
แล้วก็ด้วยความที่หนังสือชอบการเดินทางชอบธรรมชาติก็เลยทำให้เขา ไม่มีปัญหากับการนั่งรถบัส3-4
อืม
ชั่วโมงจากสนามบินชิโทเซะไปนิเซโกะอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็น part แบบนี้มันเป็น part ของชีวิตเด็กมันเรื่องธรรมดาไม่ได้แปลก
อืมอืมเขาก็ดูไปเรื่อยๆอืม อืม
ก็เป็นกรุ๊ปหนึ่งที่นั่น
อืม
กรุ๊ป
ค่ะ
ฝรั่งบ้างก็อย่างเช่น ก็จะเป็นหนังสือนิทาน <coughs> ของเด็กบอสตันเลยแหละ อันนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กบอสตันเกี่ยวกับสวนที่บอสตันก็จะมีเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับMake Way for Ducklings นะครับของโรเบิร์ตแมคโคลสกี้อันนี้ก็เล่มนั้น
เล่มนี้มีแปลไทยค่ะ แต่ว่าแปลโดยมูลนิธิ
นะ
SCG
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ไม่มีขายแล้ว
อ่าจริงไหม
<chuckles> หมดแล้วค่ะ
SCG ก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณพารณก็เด็ก MIT เด็กบอสตัน
อืม
<laughs> เพราะแกก็คงจะรู้เรื่องนี้
ค่ะ ตอนนั้น ตอนนั้น SCG มาแปลเนี่ยเล่มละ60 บาทเองตอนที่เอามาแปลแล้วขายใน
อ่า อ่า
มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทำให้เหมือนเด็กๆไทยครอบครัวไทยอะค่ะได้อ่านหนังสือที่เป็นเหมือนมาจากนักเขียนที่มีใช่แล้วก็นักเขียนที่มีชื่อเสียงที่เขาพัฒนาหนังสือนิทานมานานๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่า local กับที่นู่นอ่า อ่า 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 ก็ของบอสตันก็จะมีเล่มนี้ที่เป็น signature ของเด็กในบอสตันแล้วก็อีกอันนึงชื่อ
อืม
Page Page ก็คือกระรอกนะกระรอกที่อยู่ในสวนคราวนี้พอเขาต้องเดินทางกับผมไปที่มหาวิทยาลัยที่ผมตอนนี้ทำงานอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็จะตื่นเต้นมากแล้วก็อยากจะไปดูอยากจะไปถ่ายรูปอยากจะไปเห็นอยากจะไปดูว่าเพจอยู่นี่เป็ดอยู่ที่ไหนแล้วก็
อืม อืม อืม
ทำให้เหมือนกับมีจินตนาการ
อืม
สร้างสรรค์ไปเรื่อยแต่ในขณะเดียวกันมีญี่ปุ่นบ้างมีฝรั่งบ้างก็จะมีไทยบ้าง
น่ารักนะคะ อืม ของไทย
ของไทยก็จะของเขาก็จะชอบกุ้งกิ้งเป็นพิเศษกุ้งกิ้งเป็นพิเศษก็จะวันลอยกระทงบ้างวันปีใหม่บ้างวันสงกรานต์บ้าง
กุงกิ่งอืม ขยันออกมากค่ะกุ๋งกิ่งเยอะมาก
<laughs> แล้วก็เป็นอันหนึ่งที่ใช้ให้เขาฝึกอ่านภาษาไทยได้ใช่ไหมครับเพราะเขาเรียนนานาชาติ
ๆอืม ค่ะ
แล้วก็พยายามได้ฝึกภาษาไทยแล้วก็ได้เห็นประเพณีไทย แล้วก็ได้รู้ว่าดอกอัญชันเป็นยังไงน้ำอัญชันเป็นยังไงอะไรทั้งหลายเพราะยังไงก็อยากให้รักในความเป็นไทยเยอะๆใช่ไหม
อืม ค่ะ ก็ต้องชื่นชมคนทำนิทานมากๆนะคะเพราะว่าจริงๆอะเหมือนเรามีนิทานคือจริงๆถ้า
อืม